สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ กับช่องทำเนียบรถครอบครัว จะมีแค่รถครอบครัวสภาพดีสภาพเดิมนะคะ คุณภาพเกรด A เท่านั้น วันนี้มีรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะโฉมหน้าแชมป์นะคะ บอกเลยช่วงนี้เข้ามาเยอะมากเข้ามาเยอะแบบจุกๆกันเลยทีเดียวใครมองหาอยากได้รถสภาพสวยราคาถูกนะคะแล้วได้เจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นสไตล์รถครอบครัวนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ราคาถูกนะคะ ราคาถูกฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ใครอยากได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยนะคะ ราคาค่าตัวเลขไมล์และปีคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นปีเท่าไหร่คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะคะ ตัว V ปี สองพันสิบสอง ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น เอาไปเลยราคานี้ฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจใครตามหาน้องจ๊ะจ๋าตอบโจทย์แน่นอน มาดูความสวยความเดิมนะคะ จุดแรกของรถคันนี้กันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมหลอดไส้นะคะ ในโคมเดียวกันนะคะโฉมกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รวมไปถึงตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ ทะเบียนนี้นะคะ คอระฆังสบฤษีสองเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเอง ไม่ต้องไปทำอะไรให้เสียตังค์นะคะ ภาษีพรบน้ำมันเครื่องเนาะจ๋าดูแลให้ ดูจากความสวยความเดิมนะคะ ของรถคันนี้ด้วยตัวสีแล้วเป็นสีขาวมุกนะคะ สเกิร์ตด้านรอบคันสวยๆเนียนๆกริบๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำเพราะว่าเรารับเฉพาะรถเกรด A เข้ามาให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะที่สำคัญยังไม่พอนะคะ เรามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีนะคะ warranty ร้านเรามีให้ถึง สามสิบ วันนะคะตรงนี้เราคอย support ลูกค้านะคะ บริการหลังการขายเรามีให้นะคะใครอยากได้โฉมหน้าแชมป์ตัว สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง คันนี้ต้องรีบคว้าไปเลย มาดูความสวยจุดต่อมาเลยนะคะคุณลูกค้าจากตัวซีลนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อ ไม่มีรอยรอยชนนะคะไม่มีรอยแก้ไขนะคะ เน้นสภาพเดิม เน้นสภาพของเดิมนะคะ รวมไปถึงล้อแม็กอัลลอยนะคะซึ่งเป็นแม็กอัลลอย standard จากโรงงานเดิมๆนะคะ ส่วนดอกยางนั้นนะคะมาพร้อมยางปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นยางปียาง Bridgestone แล้วถามว่าจะเปลี่ยนให้ไหมบอกเลยเสื่อมสภาพแล้วจ๊ะจ๋าเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะรวมไปถึงตัวโช้คนะคะใต้ซุ้มล้อ นะคะเดิมไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด แล้วเจ้าของเดิมนะคะได้ตกแต่งนะคะติดเพิ่มความเท่ความสวยไปอีกก็คือปีกข้างประตูนั่นเองนะคะซึ่งเป็นตัวโครเมียมนะคะก็มูลค่าก็หลายตังค์อยู่นะคะเพราะว่าเป็นโครเมียมนะคะสวยๆนะคะมาพร้อมนะคะคำโลโก้คำว่า Fortuner นะคะสวยๆรวมไปถึงตัวทางบันไดทางขึ้นนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะทนๆนะคะตรงนี้นะคะค่อนข้างจะเดิมสวยใหม่นะคะคันนี้กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะสีขาวเดียวกันกับตัวรถไฟเลี้ยวมองข้างนะคะที่จะเปิดประตูนะคะ โครเมียมทั้งหมดเลยที่เป็นมือจับรวมไปถึงฝาถังน้ำมันนะคะก็ให้ไปเลยนะคะสวยๆเดิมๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะจับไฟแนนซ์ผ่านแล้วรับรถขับกลับบ้านได้เลยหรือใครจะซื้อสดนะคะน้องจ๋าก็มีบริการให้ลูกค้าเช่นกัน ไปดูความสวยความเดิมนะคะภายในนะคะตรงนี้นะคะน่าสนใจมากเลยนะคะเปิดมากลิ่นใหม่หอมๆสวยๆนะคะสวยๆเลยนะคะเบาะสีครีมสะอาดสะอ้านใหม่แน่นสวยกระชับนะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยลุ่ยเลยนะคะสวยๆนะคะเอาไปใช้อีกยาวๆหลายๆปีนะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสังเกตความใหม่ของหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกเลยสวยๆนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะได้แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็จอเนนะคะตรงนี้เป็นของ standard ของโรงงานนะคะ สังเกตของเขาจะตกแต่งด้วยลายไม้คล้ายๆสีดำนะคะค่อนข้างสวยนะคะลูกค้าถ้าดูไม่จุใจนะคะน่าจะรีวิวไม่ละเอียดยังไงนะคะเข้ามาดูรถที่เพชรยนต์นะคะแต่ก่อนเข้ามาโทรหาจ้าจ๋าก่อนบอกว่าจะเข้ามาชมรถคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจ้าจ๋ารอบริการและรอ support ลูกค้ารอต้อนรับอยู่หน้าร้านเลย แผงประตูนะคะของเขาตกแต่งด้วยโทนสีเทาตัดกับสีครีมและที่พักแขนเป็นลายไม้สีดำทำให้ดูสวยและดู ภูมิฐานดูสะอาดสะอ้านดูใหม่นะคะ เป็นรถ Fortuner ที่ขายดีมากนะคะในปีนั้นนะคะโฉมนี้นะคะขายดีมากนะคะแล้วตอนนี้มือสองหายากแล้วนะคะมือสองหายากมากแล้วนะคะโดยเฉพาะรถสภาพดีๆเกรด A แบบนี้นะคะน้องจะจ๋าแนะนำเลยนะคะ ระบบแอร์ระบบไฟระบบวิทยุต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลก็คือซื้อไปต้องพร้อมใช้นะคะรถไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปซ่อมนะคะลูกค้าแบบนั้นที่เพชรยนต์ไม่ทำนะคะอ่ะสวยๆเดิมๆนะคะตัวน็อตเดิมๆนะคะกริบๆเนียนๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถมาตรวจสอบด้วยตัวเองได้นะคะ ใครที่ชมดูดูอยู่ต่างจังหวัด หรือใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่แถวปริมณฑลอยู่แถวกรุงเทพเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ นัดน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาก่อนเลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยากให้มาชมรถตัวจริงด้วยตัวลูกค้าเองด้วยซ้ำนะคะตรงนี้นะคะไม่มีอะไรปิดบังลูกค้าแน่นอนนะคะ ถ้าชื่นชอบถ้าชอบความสวยความเดิมแบบนี้ตัดสินใจเลยนะคะจ๊ะจ๋าแนะนำนะคะ อยากทราบนะคะ รายละเอียดตรงไหนจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถาม มาดูตรงที่แคสซีนะคะแคสซีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะแคสซีนะ เป็นแคสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีอะไรต่อๆนะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่รอยเชื่อมนะคะ แค่รอยคราบน้ำมันที่ล้างรถนะคะ ล้อแม็กนะคะโฉมนี้ยังเป็นดิสหน้าดำหลังนะคะ ลูกค้าโฉมแชมป์ได้รถเจ็ดที่นั่งราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไว้ใช้งาน ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ลูกค้านะคะจ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะคะตัว V ขับสองนะคะ วี เอส ซี นะคะสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสเกิร์ตค่อนข้างจะสวยนะคะ เจ้าของเดิมติดมาค่อนข้างดูสวยและใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับสเกิร์ตนะคะแล้วก็ไฟทับทิมนะคะท่อไอเสียล้ออะไหล่ครบนะคะล้ออะไหล่ครบ ใต้ช่วงล่างเดิมนะคะเดิมมากๆนะคะสวยๆเลย อ่าน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูตามความจริงนะคะ มาดูภายในนะคะนี่เลยสภาพเบาะน้องจ๋าให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสภาพเบาะนะคะแล้วด้านหลังนะคะใส่พรมรองมาให้ด้วยนะคะตรงนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะคะตรงนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะคะไม่ได้เก็บไว้นะตรงนี้ให้ลูกค้าไปเลยได้รอบคันนะคะสำหรับพรมนะคะนุ่มๆแบบนี้นะคะกันเปื้อนกันฝุ่นกันรอยได้นะคะตรงนี้ เบาะแขวนนะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย Fortuner แขวนด้านข้างนะคะตรงด้านกลางก็มีลูกเล็กเด็กแดงก็เอาฟูกมาปูนั่งนู่นนี่นั่นไปเที่ยวแคมปิ้งสบายใจได้เลยนะคะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะและขายดีมากถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะรถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะลูกค้าเนาะจ๋าแจ้งไว้เลยนะคะตัวน็อตต่างๆนะคะน็อตฝาเดิมนะคะ นี่น็อตฝาท้ายเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์คชัดคมนะคะฝาท้ายไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะน้องก็จ๋ารีวิวก็รีวิวให้ลูกค้าดูทุกจุดนะคะลูกค้านะนี่คือรถมือสองคัดเกรดนะคะ อ่าคุณลูกค้าซื้อรถราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เอาตรงๆเลยว่า ใครที่กำลังจะซื้อสี่ประตูราคา หกแสน กว่า แอบกระซิบว่าซื้อ Fortuner ขับก็คุ้มนะคะอ่าแอบกระซิบเลยนะคะ อ่ามาดูนะคะฝาท้ายเนาะจ๋าจะพาไปดูชมฝาท้ายโอ้โหประตู นิ่มมากนะคะ ฝาท้ายนะคะตาโดนัทนะคะ ใส่กรอบโครเมียมให้เรียบร้อยสวยๆโลโก้ Fortuner ชัดเจนเอกลักษณ์ของเขานะคะโลโก้ตัว วี อยู่ครบทะเบียนสองเก้าเจ็ดสามตัวก็ถือว่าสวยโดดเด่นนะคะรอเจ้าของแล้วนะคะสวยมากนะคะลูกค้ากระจกด้านหลังไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนให้อยู่ครบสปอยเลอร์อวบๆสวยๆนะคะนี่เลยรีวิวตามความจริงเลยนะคะลูกค้าสวยมากคันนี้สวยจริงๆนะคะใครต้องการใครดูน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องกระบะช่องเก๋งช่องรถครอบครัวหรือว่าช่องรถตู้นะคะน้องจ๊ะจ๋าแนะนำลูกค้าได้ทุกรุ่นนะคะบอกเลยนะคะใครเป็น เอฟ ซี น้องจ๋าอยู่ต้องมาเจอน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์แล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋ารอต้อนรับอยู่นะ อ่ะมาดูในส่วนของฝั่งด้านคนขับนะคะแผงประตูของเขาให้อะไรมาบ้างนะคะโฉมนี้ออโต้หนึ่งบานนะคะแล้วก็ลายไม้สีดำปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจกนะคะสังเกตที่เปิดประตูยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะนี่เลยนะคะใหม่ๆสวยใหม่ครบพร้อมใช้งานจบที่เพชรยนต์ที่เดียวเนี่ยที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าใช้งานได้ปกติปรับไฟฟ้าใช้งานทุกอย่างใช้ปกติระดับปรับไฟฟ้านะคะนี่นะพวงมาลัยสีเทาตัดกับลายไม้สีดำเนี่ยนะพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์ออโต้สวยมากคันนี้น้องก็จะรีวิวแบบว่าโอ้โหยังอยากได้ให้คุณพ่อขับมากเลยแต่ตอนนี้คุณพ่อขับกระบะอยู่นะคะอ่ะเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้านี่หกทิศทางโอ้โหนี่คือรถปีสิบสองนะคะฟังก์ชันยังไม่ห่วงเลยนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะใคร เอฟ ซี น้องจ๋าอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะเข้ามาหาน้องจ๋าที่เพชรยนต์ได้นะคะน้องจ๋ายินดีบริการลูกค้าทุกๆอาชีพนะคะทุกๆเพศนะคะอ่าส่วนมากเลยนะคะใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะทำไมเหมือนปิดไม่สนิทเมื่อกี้มีรุ่นพี่มารีวิวแล้วอาจจะนี่ไม่สนิทนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูไหนๆก็ให้ดูแล้วนะคะรอยเม็ดอาร์คไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยพ่นสีนะคะสีเดิมๆนะนี่เดิมเลยนะคะจากตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองนะคะเดิมมากคันนี้นะคะเดิมจริงๆนะคะสวยมากนะคะน่าใช้งานนะคะคือเพชรยนต์เขาคัดรถอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเอารถที่ชนหนักพลิกคว่ำหรือว่ารถย้อมมาขายมาขายให้ลูกค้านะคะคือทางเราไม่ทำนะคะทางเราไม่ทำนะคะอ่ะสวยๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะน้องจ๋าจะพาชมเครื่องยนต์คันนี้ลืมบอกนะคะคันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะรถปีสิบสองวิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะเฉลี่ยวิ่งปีรถสิบเอ็ดปีแล้วเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นโลเท่านั้นเองแล้วเป็นไมล์แท้ด้วยนะคะเพชรยนต์ไม่กอไมล์นะคะขายของแท้นะคะขายไมล์แท้ไมล์เดิมโครงสร้างเดิมนะคะแต่เราก็จะมีการเก็บรายละเอียดขัดสีฉวีวรรณนะคะสปาทำความสะอาดภายนอกภายในให้ลูกค้าเพื่อจะพร้อมใช้งานนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมจะได้รถสวยๆดีๆไปใช้นั่นเองเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ มาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ น้องจ๊ะจ๋าได้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะลูกค้านะคะจ๊ะจ๋าได้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ อันดับแรกให้ดูเลยนะคะ คานยึดหม้อน้ำหรือว่าคานด้านหน้านะคะ ต้องเป็นคานเดิมนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีบิดไม่มีผิดรูปนะคะน็อตเดิมนะคะ แก้มซ้ายเดิมนะคะ ลูกค้าดูกันชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะ เครื่องยนต์สติกเกอร์นะคะคำว่าโตโยต้านี่ยังอยู่เลยนะคะ เห็นไหมใช่ไหมคะนี่สติกเกอร์โลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยนะสวยๆเดิมๆนะคะรีวิวให้ดูตามความจริงเลยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะใครสนใจใครอยากได้แล้วมองหาแล้วอยากได้สภาพดีๆกลัวย้อมแมวขายลองให้คันนี้นะคะอีกหนึ่งคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะลูกค้ายังไม่ติดจองนะเนาะจ๋าแจ้งก่อนนะคันนี้ยังไม่ติดจองฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและสวยมากๆนะคะ โอ้โหนี่คือรถปี สองพันสิบสอง ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนนะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะใครอยากได้โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ เบอร์นี้รอต้อนรับรอรับสายนะคะน้องจ๊ะจ๋ารับสายเองเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะลูกค้าจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำเนียบรถครอบครัวไว้ด้วยนะคะจ๊ะจ๋าจะมีรถครอบครัวมารีวิวให้ดูแบบนี้ทุกวันเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะตอนนี้ทางบริษัทเพชรยนต์ทยอยนำรถเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะเป็นเก๋งหรือว่า Fortuner นะคะ ดูคลิปแล้วนะคะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะขายรถทุกรุ่นค่ะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ